อืม สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้เมนูของเรานะครับผม ไปซื้อเห็ดมาแต่บนเขานะครับ นี่นะครับ เราไปซื้อเห็ดมาแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับเนี่ยเราก็ต้องล้าง นี่ครับทำการล้างสักสองสามน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะได้สะอาดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาลงไปเบิ่งทีเด็ดของเรามื้อนี้ จวดหลายจวดจวด
มีใครบ่ มีไข่มันไม่ให้นะอาเอาไปดูกีมัน
นี่นะครับเราเราตั้งน้ำร้อนไว้ก่อนครับ แล้วก็สิ่งที่เราใส่ตะไคร้กับพริกสดครับผม เอาลงอันนี้เอาลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเครื่องปรุงเดี๋ยวรอดูกันครับ ครับผม ขั้นตอนเราก็สิมาปาดแบ่งให้มันกินได้ให้พอดีคำนะครับ สำหรับอันนี้ก็เสียบใหญ่คือเก่าครับ นะครับ อ้าวน้ำหม้อร้อนแล้วนะครับผม ใส่เห็ดลงไป
โอ้ยตายเหี้ย
ครับผม ยังยังยังไม่ได้มาเบิ่งอยู่ ต้องใส่สอนนะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็ต้องปิดฝาหม้อไว้นะครับ แล้วก็เราก็เตรียมหาเครื่องปรุงมาใส่ ลอง
เค็มๆเนาะ
อันนี้คือทีเด็ดเรานะครับ ขาดบ่ได้ บ้านผมเอิ้นใบส้มลมนะครับ เพราะบ่มีส้มอันอื่นต้องใส่ส้มอันนี้นะครับ แซ่บ แล้วก็ผักคุณตู้นะครับ เอิ้นต้องเอิ้นคุณตู้นะครับ เขาบ่เอิ้นคุณตู้นี่บ่ได้นะครับ
คุณตู้อะ
นี่ครับ น้ำปลาแดก
มาเล่นน้ำลายเที่ยวเราบ่ได้มาจ้า เข้ามาแม่ แกงเห็ดละโงกติ
ใส่เลย ใส่เลย
บอกพริกนะเข้าเสียบอยู่นะ
เกลือ
ร้านเพิ่นว่า
ปรุงรสด้วยเกลือกับผงชูรสบ่
อืม
ผู้ใดมากหลาย
แม่นใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าหั้นล่ะ
โอ้แม่นบ่
แม่น
กินน้ำได้อยู่บ่
ได้
ชิมแล้วครับ ชิมแล้ว ชิมแล้ว <laughs> เป็นจั่งใดบอกเด้อ เดี๋ยวจะฟ้าวยกนิ้วครับบ่ได้ปรุงอีก <laughs>
เนื้อมันแซ ทายออก
มา
เป็นพ่อเขา
ใส่ผักเขาเลยครับได้หลายแฮง
อืม
บ่ได้ไปเก็บนะครับเด้อไปซื้อมาแล้วครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับผม ถ้าผมไปซื้อมา มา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 มันเหนียว